ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่องอันนี้ได้ออนไลน์แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเนี่ยมาเล่นเกมที่ชื่อว่า evade กันนะ ซึ่งเมื่อก่อนนะเป็นเกมที่เราชอบมาก แล้วเราก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็วันนี้จะมาอัดคลิปกัน แล้วเราจะมาดูกันว่าฝีมือการจู้ของเราเนี่ยมันจะหายไปหรือว่ามันมันจะแบบยังอยู่หรือว่ามันจะแบบหายสาบสูญไปเลยนะคะ หรือไม่ก็ต้องฝึกใหม่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เรากำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่นะคะ เอะโอเคสรุปเราตาย ตายตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะคะ คือบางทีมันก็หัวร้อนอะ ซึ่งเราจะพยายามไม่หัวร้อนกันแล้วกันนะ ตอนนี้นะเรากำลังส่องเพื่อนอยู่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งส่องเพื่อนเลย เดี๋ยวเรามาดูร้านค้ากันก่อนนะ มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อันที่เราเนี่ยเราชนะสองนะคะ แล้วก็มีอันนี้อยู่แล้วยี่สิบแล้วก็มีเหรียญอีกหกสิบบาทนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง โอเค เราไม่สามารถซื้อบูบูเอ่ออะไรเนี่ย Google เหรอ ไม่สามารถซื้อได้อีกแค่ มันอีกแค่สิบเท่านั้นเอง เราก็สามารถซื้อได้แล้ว โอเค ซึ่งตอนนี้นะคะ ขอขออภัยนะที่เสียงเพลงมันอาจจะดังเกินไปนะ ถ้าเกิดไม่ค่อยได้ยินก็ขออภัยด้วยนะ คือเสียงเพลงมันดังมากอะมันก็จะเป็นแบบ มันจะมี skin นะคะ แล้วก็แบบ มีพวกท่าต่างๆนะ ซึ่งยังไม่ได้ซื้อเลยนะ เพราะว่าตังค์ไม่พอนะคะ แล้วก็มีแอนิเมชันการอุ้มด้วย ซึ่งเครื่องที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ย มันมีท่าที่แพงที่สุดด้วยก็คือท่านี้นะ คือเครื่องนั้นนะเรามีแบบเป็นแสนเลยอะคือเก็บเงินมาเยอะมากเมื่อก่อนชอบเลยแล้วฟาร์มเงินเก็บเงินเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกด้วยนะว่าเราชอบด่านไหน เราชอบด่านที่มันเป็นสี่เหลี่ยมวนไปวนมานะ คือด่านนั้นนะเราชอบมาก ร้านค้านะคะ เรามีแบบไฟฉายแล้วก็มีโคมไฟ อันนี้ก็มีนะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงเลยเลเวลเรายังไม่ถึงนะคะ เราเลเวลแค่สิบเอ็ดนะคะ เลเวลดูตรงไหนนะคะ เลเวลดูตรง เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เลเวลดูตรงนี้นะ มันเลเวลสิบเอ็ดนะ ทำไมกล้องไม่โฟกัส ฮะ โฟกัสสิ กล้องมันไม่โฟกัสอะ โอเคอ๋อนี่เห็นไหมเลเวลสิบเอ็ดนะคะ กล้องมันไม่โฟกัสเมื่อกี้นะ ซึ่ง ขออภัยที่แสงมันจ้านะ ที่จริงแสงมันปกติมากเลยนะทุกคน โอเค แล้วมันก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์โปรแกรมนะคะ ซึ่งเราก็มีนาฬิกา เพราะว่า เพราะว่าอันที่เราไปเล่นมันจะไม่มีเวลาบอกนะ เราก็ใช้เวลาดูเอา แล้วก็มีดินลอยด้วย ตอนนี้เราไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยนะคะ เพราะว่ามัน มันซื้อได้แหละ แต่ว่ามัน เอ่อ นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่สามารถซื้อของ มันสามารถซื้อได้แค่อันนี้เฉยๆ อืม เดี๋ยวเราน่าจะเอาอุปสรรคอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เอาไฟมาอีกอันหนึ่ง โอเคได้แล้วนะคะ ต่อไปนะเราก็จะกดออกนะ เพราะเงินเราเหลือเจ็ดบาท อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะคะ มันจะเป็นแบบที่เราให้ใส่นะแบบนี้นะ แล้วมันก็มีแบบ เป็นพวก เราสามารถเปลี่ยน skin ได้ด้วยแบบเป็นอุปสรรคสีฟ้าใช่ไหมก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีอะไรแบบนี้นะ แล้วก็แบบ สามารถใส่อนิเมะที่เราที่เราดูในร้านอันนั้นได้นะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยว่า เราจะเราจะรอดหรือเราจะร่วงนะ ไม่ใช่ว่าตุยคนแรกนะ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันนะ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะจุกช่วยเพื่อนได้หรือเปล่า เราทันมันมีเอ่อมาถึงจะน่าจะร่วงแล้วแหละ โอ้ มาถึงนั่นจะน่าน่าเกือบร่วง ไปไป ไม่รู้ว่าร่วงหรือรอดนะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่การจุกนะ โอ้การจุกน่าจะมานะ เราไม่ถนัดกับมุมมองนี้นะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนมุมมองนะ เพราะเราถนัดกับมุมมองนี้มากกว่า เราสามารถดูได้ด้วย วิธีการพังประตูก็คือการวิ่งให้สุดพลังนะคะ แล้วก็กด เอ้า เอ้ามาอยู่นี่ได้ไงทุกคน เอาแล้วก็ว้าวมันเจอผีอีก เอาแล้วก็ไม่มีทางไปด้วย สวยละ สวยแล้ว ตายแน่เลย โอ้โห สองทาง เราไม่รู้ว่าโอ้ย อุ้ม โอเค อุ้มมาแต่โอเค สรุปร่วงนะคะ เสียงมันก็ดังเหมือนกันนะ คืออยากลดเสียงอะเพื่อนช่วยหน่อย Help me please Help me please help me จะตายแล้วอ่ะ โอเค มันเริ่มตามใหม่แล้วนะคะ ขออภัยที่เสียงมันดังนะ บางทีมันอาจจะไม่ค่อยได้ยิน เลือกด่านใหม่นะ เราชอบเดอะมอลล์ไม่ โอเค ไม่เป็นไร เรายอมรับความจริงนะฮะ ซึ่งเราสามารถพังประตูได้นะ การที่เราวิ่งนะคะ แล้วเราก็กด เราสามารถพังได้ ให้เรากดไอ้ตรงเนี้ย แล้วก็วิ่งไปด้วย แล้วก็กด มันสามารถพังได้ แต่ต้องเร็วๆนะ ถ้าไม่เร็วก็พังไม่ได้นะทุกคน โอเค ตาต่อไป มารอดูตาต่อไปกัน โอเค โอ้โห มืดมากทุกคน ทำไมมันมืดขนาดเนี้ย กล้องโฟกัสสิ ทำไมต้องโฟกัสเราอ่ะ เราสามารถกดไฟฉายตรงนี้ มันก็จะมีไฟฉายขึ้นนะคะ เราจะบอกว่าฝีมือของเรามันตกไปแล้วอ่ะ คือเราไม่สามารถจูได้อีกต่อไป อาจจะหลงเหลือ แต่ก็มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วนี่ก็คือ Easter egg นะคะ มันไม่รู้ว่าเป็น Easter egg หรือเปล่า แต่เราคิดว่าก็น่าจะเป็นนะ นี่ มันเป็นแบบนี้ทุกคน เราคิดว่าน่าจะเป็น Easter egg นะคะ แล้วก็มีไฟด้วย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะแบบเป็นส่วนเกินนะ แล้วก็อันนี้มันไม่ใช่ Easter egg นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปให้ดู ซึ่งมันไม่ใช่ อันเนี้ยที่เราจะพาไปดูอ่ะ มันไม่ใช่ Easter egg นะ แต่เราอยากให้มันเป็นบังเกอร์มาก มันเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเราคิดว่ามันเหมาะกับการเป็นบังเกอร์หลบภัยนะ แต่ที่จริงมันก็ไม่เหมือนตายหลายรอบแล้ว นี่ก็เหมือนกัน เราเคยไปหลบทั้งสองที่เลย แล้วมันก็เป็นสถานที่ลับที่เราชอบหลบมากๆ ไม่น่าลงมาเลย วิ่งอย่างด่วนด่วน วิ่งด่วน โอเค แล้วมันก็มีสถานที่ตรงไหนอีก เออเดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันนะ วันนี้ขอ นี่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  ตรงนี้นะ ตรงนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่บังเกอร์ เป็น เนี่ย เพราะมันมีตู้โค้กเห็นไหม มันมีตู้โค้กด้วยนะคะ วิธีการนั้นของมันก็คือการไปใหม่นะคะ เราต้องไปทางไปใหม่ ปึ๊บ เราสามารถส่องเพื่อนได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นจุดที่คนชอบมารวมกันนะ เห็นไหม สังเกตเห็นคนไหมทุกคน เห็นไหม มันจะเป็นจุดที่คนเนี่ยชอบมารวมตัวกัน ก็ไม่รู้ทำไม รู้เหมือนว่าตอนนี้นะมันถ้ากล้องสั่นแปลว่ามันจะอยู่ใกล้เราเนี่ย เอาเพื่อนล่วงอ่ะ เอาหายไปแล้ว เอ้ย โอ้โห แหลกมากทุกคน เฮ้ย ทำไมแหลกจังอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ดีๆทำไมแหลก โอเค เอ่อ อยู่ไหนอ่ะ เราต้องส่องก่อนนะว่าเพื่อนเราอยู่ไหน ถ้าเราโดดมั่วๆอาจจะโดนไป ไปโดน เอ่อ อะไรอะ บอทได้ เอ้ย อาจจะไปโดนมีมแล้วเราจะตายได้นะ น่าจะเป็นมีมนะ อุ๊ย ใช่มีมไหมเนี่ยนี่มีมเอ้า นี่เห็นไหม ถ้าเราโดดไปโอ้มันขึ้นมามันขึ้นมาเพื่อนเอ้า โอเคเราควรไปที่อื่นกันโอ้โหอะไรอีกเนี่ยเออ คลิปนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอให้คนมาช่วยแล้วกันนะ หมดเวลาก่อนนะคะโอเคก็ตาต่อไปนะ คลิปนี้คือนานสุด นานมากเวอร์ สิบนาทีแล้ว ว้าว นานมาก ก็ได้อยู่หรือมั้งแบบ น่าจะไหวอยู่นะ โอเคก็เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน เราคิดว่าตรงนี้มันก็ปลอดภัยแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันมีสิทธิ์มันมีสิทธิ์ที่จะตายเพราะบางทีมันกระโดดสูงมาก เพราะเราสามารถส่องเพื่อนได้ง่ายแล้วก็โดดง่ายด้วยแต่เราก็ต้องกังวลกับสิ่งที่มันอยู่ตรงนี้ได้แหละแล้วมันก็จะไล่ตามเราขึ้นมาทุกคนโอเค เกือบตาย นี่คะเกือบตาย เมื่อกี้อ่ะมันลงไปเร็วจังเลยอ่ะแป๊บเดียวไปนู่นแล้วเราจะกลับไปที่เดิมนะแต่มันอาจจะยากหน่อย ต้อง ตอนเราคิดว่าตอนนี้ไม่ควรลงไปนะ โอเคน่าจะลงไปได้แล้ว เป็นประมาณนี้ เป็นคลิปอัดที่ยาวที่สุด เท่าที่เคยทำมา ตอนนี้ก็ เราจะเล่นทั้งหมดสองตาด้วยกันซึ่งตานี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคนมันคืออะไรอ๋อ มันน่าจะเป็นแบบกล้องทะลุได้นะ บางเกมนี้บางทีเกมนี้นะคะบางทีบางวันเนี่ยเราก็จะเล่นแล้วเราก็จะหัวร้อนแบบ สุดอะ คือบางทีเพื่อนลากมาให้ถูกไหม แล้วเพื่อนลากมาให้อ่ะ แล้วคือ ตรงนี้ก็จุกได้นะคะ จุกประมาณนี้ และนี่ก็คือการจุกวนของเรานะคะ มันเป็นอะไรที่ มันคือจากการจุกทะลุแล้วก็ตาย แค่นี้ ตลกเสียงอะ โอเค ที่เราพูดดังเมื่อกี้เพราะว่าไม่ใช่อะไรเราค่ะเรากลัวเสียงมีมันดังกว่านั่นเอง สังเกตได้ว่าเสียงมันจะดังมาก คิดว่าเราน่าจะตายแล้วนะคือเพื่อนไม่ช่วยเลยอะ ไม่ใช่เพื่อนไม่ช่วยคือมันไกลอะ จะตายแล้ว มีไม่อยู่แล้วนะเพื่อน เพื่อนจะไปไหน เพื่อนเดินมาเลย เอ้าเพื่อนมาเราคิดว่าเราน่าจะตาย คือถ้าหน้าจอเป็นแบบนี้คือเราตาย เอ้า เอ้ยเราเราพลิกตลอดเลยเราไม่ตาย คือมันหมดเวลาพอดีไปเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกกล้องส่อง โอเคก็ เอาเล่นแค่นี้ก่อนละกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ สิบสามนาทีแล้ว ซึ่งมันก็ เครื่องมันก็อืมนั่นแหละตามนั้นตามสภาพ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆห้ามกระโดด อ้าว ทำไงล่ะทีนี้ เราจะโดดขึ้นได้ยังไงเนี่ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย